สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ครับ
พบกับดิฉันทิติมาชบำรุงและคุณคณินจุลเสวกรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ เมื่อช่วงเช้า ดร.รังสิวุฒิ สุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้ทรงคุณวุฒิให้สัมภาษณ์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เรื่องการบริหารเวลาของผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติงานเป็นเลิศพหุกรณีศึกษาจังหวัดนครราชสีมาของนางสาวสุพรรณวดีแท่นทองและเรื่องกระบวนทัศน์การสื่อสารในสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศพหุกรณีศึกษาจังหวัดนครราชสีมาของนายกิติคุณตันติกูลโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จตุรงค์ธนศรีรังกูลอาจารย์ประจำสาขาวิชาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ณห้องประชุมเสมาอาคารสิริวิทยาธรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
วันนี้ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณรจนาผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาดร.ทวีทรัพย์นามเกียรติรองผู้อำนวยการดร.จุฬารัตน์เพชรจันทึกครูผู้ทรงคุณค่าแห่งศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยกรรมการบริหารเป็นคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 เพื่อพิจารณาขอเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 1 ห้วงเวลาระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 31 มีนาคม 2564 เพื่อนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาและการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองในวิชาชีพครูรวมทั้งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อแนะนำจากคณะกรรมการเพื่อพัฒนาทักษะในด้านวิชาชีพและการพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษณห้องประชุมเสมาอาคารสิริวิทยาธรครับ ช่วงรอบรั้วเขต 11
วันนี้นางจิราพรชัยชนะกลาง หัวหน้าหน่วยบริการเขต 4 เป็นวิทยากรโครงการแนะแนวอาชีพให้กับนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้ความรู้ถ่ายทอดความสามารถประสบการณ์ด้านต่างๆ ในการเรียน และการทำงานในสายวิชาชีพครู ณ โรงเรียนโนนกอกวิทยา ตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ
ช่วงใจดีรอบรั้ว ใจดีรอบรั้วในวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีคุณสมจิตอินชุม ได้นำวัตถุดิบในการประกอบอาหารมามอบให้แก่นักเรียน ที่มารับบริการอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาของเราครับ ที่หน่วยบริการขามทะเลสอในวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นคณะกลุ่มดอกอ้อล้อลมนำโดยนางสาวกาญจนาเตียนสูงเนิน ได้นำทุนการศึกษาจำนวน 7 ทุน มอบให้แก่เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ พร้อมกันนี้นะครับยังได้เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการขามทะเลสอครับ ช่วงประชาสัมพันธ์รอบรั้ว ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะครับร่วมสนับสนุนกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขี ประจำปี 2564 ร่วมทำบุญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาสเด็ก โดยสนับสนุนบริจาคเป็นเงินของขวัญหรือของรางวัล อาหารเครื่องดื่ม ขนม ตลอดจนโรงบุญ อุปกรณ์การเรียนและอื่นๆ ตามความเหมาะสมครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี 341-1-37706-2 ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
คุณผู้ชมคะขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน กองละ 999 บาท หรือร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ณ วัดสลักใด ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับ ก่อนจากกันขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวัน แม้จะมีวิชาเก่งกล้าสักแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้ครับ
เพราะทั้งหมดนี้คือ
ข่าวรอบรั้ว
คุณคณินจุลเสวกและดิฉันทิติมาชบำรุง ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ